สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โลกบันเทิง M Action
กับอิง
และ Ice ค่ะ
I can't get it out.
อิง ปีนี้เนี่ยมีหนังแนวผีผีสยองขวัญทั้งไทยทั้งต่างประเทศเข้าฉายเพียบเลยว่าปะ
ว่าแต่มีโปรแกรมหนังผีอันไหนบ้างอะที่ตอนนี้กำลังน่าดู
เอางี้เดี๋ยวจะพาอิงแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยไปพบกับตัวอย่างหนังสยองขวัญถึง 2 เรื่องด้วยกัน นั่นก็คือ Don't be Afraid of the Dark และ Apollo 18 และเดี๋ยวค่อยตัดสินใจนะว่าจะไปดูเรื่องไหนกันดี
โห อย่างนี้ชักอยากรู้แล้วสิว่าจะสยองขวัญขนาดไหน อย่างนี้ติดตามชมได้ใน M Action ค่ะ
เขาคือผู้พิทักษ์เหล่ามวลมนุษย์จากแวมไพร์ใต้พิภพ พอลเบตานีใน Priest นักบุญปีศาจ VCD DVD Blu-ray และ Blu-ray 3มิติโดย MVD
ในช่วง Movie Cafe ในวันนี้นะคะ พวกเรามีหนังแนวสยองขวัญสั่นประสาทมันนำเสนอค่ะ นั่นก็คือเรื่อง Don't be Afraid of the Dark ที่ได้เคที่โฮมและกายเพียสมานำแสดงค่ะ
ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะ ได้ผู้กำกับอย่างทรอยนิกซี่ซึ่งเคยกำกับ Hellboy ทั้งภาค 1 และภาค 2 มาแล้วค่ะ และเขาก็ได้เป็นโปรดิวเซอร์และเขียนบทให้เรื่องนี้อีกด้วย จะตื่นเต้นสยองขวัญขนาดไหน ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
Don't be Afraid of the Dark คือภาพยนตร์แนวตื่นเต้นสยองขวัญสั่นประสาท เรื่องราวของเด็กน้อยที่ตามพ่อไปอยู่ยังคฤหาสน์ในฝันหลังใหม่ และแฟนสาวของพ่อ แต่มันกลายเป็นฝันร้าย เมื่อมีบางสิ่งที่น่ากลัวหลบอยู่ในนั้นด้วย ลูกสาวพยายามบอกพ่อ แต่พ่อก็คิดว่าลูกแค่จินตนาการไปเอง มีเพียงแฟนใหม่ของพ่อที่เชื่อ และพยายามช่วยไขเงื่อนงำในครั้งนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้นำโดยเคที่โฮมและกายเพียสกำกับโดยทรอยนิกซี่ ติดตามความน่าสะพรึงกลัว สยองขวัญครั้งนี้ได้ในโรงภาพยนตร์
Don't be afraid of the dark.
พร้อมระทึกขวัญไปกับเรื่องที่ 2 หรือยังอิง
โอ้โห แค่เรื่องแรกยังเขย่าขวัญซะขนาดเนี้ยแล้วเรื่องที่สองก็ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยใช่ไหมไอซ์
แน่นอน เพราะว่าเรื่องที่ 2 เนี่ยมีชื่อว่า apollo 18 ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่สร้างมาจากนวนิยายแนววิทยาศาสตร์ระทึกขวัญ และเป็นหนังลูกผสมระหว่าง Paranormal Activity และ Apollo 13 ด้วย แถมยังใช้นักแสดงหน้าใหม่ทั้งหมดเพื่อให้เกิดความสมจริงนะ
โอ้โห งั้นอย่างนี้เราเตรียมตัวไปเขย่าขวัญกันต่อดีกว่าค่ะ กับภาพยนตร์เรื่อง apollo 18 ค่ะ
Apollo 18 คือภาพยนตร์ที่สร้างจากนวนิยายแนววิทยาศาสตร์ระทึกขวัญ กำกับโดยผู้กำกับจากสเปน กอนเซโล โลเปส เกลเลโก นำเสนอเรื่องราวที่ทุกคนต่างคลางแคลงใจว่า เพื่อนร่วมโลกของเราอย่างดวงจันทร์มีสิ่งใดอาศัยอยู่หรือไม่ เมื่อยานอวกาศ apollo ถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจที่แอบแฝงบนดวงจันทร์และเป็นทางการกับสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น เมื่อนักอวกาศค้นพบหลักฐานที่ทำให้ตกใจ เมื่อพบของที่เชื่อว่าเป็นรูปแบบของชีวิตนอกโลก ติดตามความลึกลับระทึกขวัญครั้งนี้ได้ในโรงภาพยนตร์
เป็นหนังสยองขวัญสั่นประสาทที่ห้ามพลาดทั้งสองเรื่องเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วอิงคิดว่าทั้งสองเรื่องนี้จะต้องติดอันดับหนังสยองขวัญแห่งปีนี้แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วแหละค่ะ และสำหรับคราวหน้าอิงและไอซ์จะนำอะไรมาอัปเดตกันอีก ต้องติดตามชมกันได้ในรายการ M Action นะคะ
ทาง M Channel ค่ะ
และสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ